เกียรติครับ หลายปีมา นานละเราไปเที่ยวในป่ากัน
นั่งนั่ง นั่ง
และตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องใช้ฟืนไฟในการก่อไฟแล้วก็ทำอาหารเองในช่วงที่เราอยู่ในป่าแล้วเรามีตอนนั้นมันทุกอย่างมันยังไม่ได้ทันสมัย มันมีความสุขมากเลยในวัยที่เราได้ไปเที่ยวป่ากันขนาดนี้แล้วก็เตรียม อาหารกระป๋องเอยแล้วมาทำเองปรากฏไฟลุกกำลังทำอาหารอยู่ปุ๊บเนี่ยเพื่อนคนหนึ่งก็ไปหยิบไปที่ไหนไม่รู้ไปหยิบเต่าตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วก็บอกเอ้ย พระเจ้าส่งอาหารอย่างดีมาให้เราแล้วขณะที่พวกเรากำลังยืนมองงงๆอยู่เขาก็โยนเต่าตัวนั้นเข้าไปในกองไฟโยนเข้าไปคุณรู้เปล่าว่าเต่าตัวนั้นพอดูถูกไฟปุ๊บเนี่ยเต่ามันคลานช้า มันค่อยๆคลานหนีออกมาแล้วก็ตาที่มอง มันตามันเต็มไปด้วยความตาเหลือกพวกเราต้องบอกอย่าทำอย่างนั้นได้ไงพวกเราช่วยกันเอาไม้เนี่ยเขี่ยเต่าอ่ะ เขี่ยเต่าเนี่ยออกมาจากกองไฟ สิ่งที่เห็นก็คือบาดแผลตามกระดองตัวเต่าเนี่ยไหม้เยอะมากเลยแต่มันก็เหมือนกับยังมีชีวิตอยู่มันก็ค่อยๆคลานหนีแล้วก็โอ้พวกเราก็ไม่รู้ จะทำยังไง ก็แบบว่าไปหยิบมาจากไหนก็อีกคนหนึ่งก็มาอุ้มแล้วก็ไปอยู่ไปส่งที่ไอ้ตรงหนองน้ำเนี่ย เราไม่ผมพวกเราเนี่ยผมอะไม่เคยลืมภาพของเต่าที่อยู่ในกองไฟแล้วตามันเนี่ยมันเหลือกด้วยความกลัวเนี่ย แล้วเราก็ โอ้ก็ทุกคนก็รู้สึกแต่ก็ไม่อยากจะไปว่าเพื่อนมากแล้วเดี๋ยวจะไม่สนุกกันก็เลยเวลาการเวลาผ่านไปแล้วก็คิดในใจตลอดเวลายังจำถึงภาพของเต่านั้นได้ แล้วท่านเชื่อไหมครับว่า ข่าวเมื่อหลายปีที่แล้วที่ ไฟไหม้ที่ อะไรนะผับแห่งหนึ่งชื่อปาริก้ามั้งใช่ไหม
ซานติก้า
ปาริก้า ที่ ข้างในไฟไหม้แล้วมันมีทางออกเพียงคนเดียวแล้ววันนั้นวันปีใหม่คนแน่นไปหมดเลย แล้วพอ ข้างในไฟมันไหม้ลุกโชนระเบิดปุ๊บเนี่ยคนก็วิ่งหนีออกมา โชคร้ายเหลือเกิน เพื่อนคนเนี้ย หนีออกมาไม่ทันออกใช้คำว่าออกมาทันแต่ถูกไฟลวกแล้วถูกส่งโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล พอเราไป เยี่ยม นะครับก็ ทำให้เรานึกถึง แผลที่เขาถูกไหม้หน้าเขาที่เขาถูกไหม้จมูกมือเนี่ยถูกไหม้จนกระทั่งแบบใช้การไม่ได้ และก็ตาเขาที่เขามองเนี่ยทำให้เรานึกถึงตาของ เต่าตัวนั้นคือตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวความตาย ไม่ได้แตกต่างกันไม่ได้แตกต่างกัน ฉะนั้นมาจนทุกวันนี้เขายังมีชีวิตอยู่แต่มีชีวิตที่ทรมานคือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้กลายเป็นคนพิการคนหนึ่ง เพราะ ไฟ เขาเผาเต่าตัวนั้นด้วยไฟเขาก็โดนไฟเช่นกันท่านผู้มีเกียรติครับ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวอย่าทำกรรมเลยครับ